เพื่อนๆครับวันนี้จะ บอกกับเพื่อนๆว่า รถที่เราใช้บรรทุกเนี่ยนะฮะพยายามหมั่นตรวจตรายางนะ ซึ่งยางเส้นนี้บวมแล้วครับ ดู ให้ดูหน้ายาง เห็นไหมครับ หน้ายางมันเหลื่อมล้ำกันเยอะเลยเห็นไหมฮะ นะครับพยายามดูนะนี่ตรงนี้มันจะเสมอกันพอดีเห็นไหมฮะ เห็นไหมเสมอกัน หน้ายางจะเสมอกันแล้วลองดูข้างบนเห็นไหมครับข้างบนนี้มันจะบวมอย่างนี้เขาเรียกบวมแล้วนะฮะเห็นไหมครับรอยเส้นมันนูนขึ้นมาเยอะเลยเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับมันเหลื่อมล้ำกันเยอะเห็นไหมฮะ ซึ่งตรงเนี้ยบวมแล้วบวมบวมบวม ทำไมผมถึงรู้ว่ามันบวมเพราะว่าเวลาที่ผมนั่งรถเนี่ย ผมรู้สึกได้ว่า รถมันแฝง วิ่งไปแล้วมันกระดึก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  ผมก็รู้สึกแล้วนะฮะ ถามว่าทำไมถึงมันบวม เพราะว่ามันคงจะหมดอายุมันแล้วนะฮะ เพราะว่าเส้นนี้เรายังไม่ได้เปลี่ยนนะ ปกติใช้ข้างนู้นนะข้างนู้นนะเปลี่ยนไปก่อนแล้วนะครับแต่ว่าข้างนี้ยังไม่ได้เปลี่ยน ก็ครบแล้วครบกำหนดแล้วแหละแต่ว่ายังไม่ได้เปลี่ยนไง แต่รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันผิดปกติเวลานั่งแล้วตูดมันรู้สึก กระดึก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 ที่ไหนได้อ้าบวมจริงๆนะฮะนี่แหละครับใช้ยางก็พยายามดูนะฮะพยายามตรวจตราดูเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะเสมอกันหน้ายางมันจะเสมอก็คือมันไม่บวมนะฮะแต่ถ้ามุมนี้เนี่ย เห็นไหมครับเราจะเห็นถึงความแตกต่างเลยว่ามุมนี้มันบวมขึ้นมา เห็นไหมฮะจากร่องนี้บวมขึ้นมาเยอะเลยอย่างนี้เสมอกัน นะแต่ร่องนี้ไม่ใช่ละบวมนะครับมันจะปูดยาวมานี่เลยยาวยาวยาวขึ้นมาจนกระทั่ง ตรงนี้จะเสมอกันเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นยางเนี่ยเวลาเราเอาไว้เอาเอาไว้ใช้บรรทุกเนี่ยนะครับก็ พยายามเปลี่ยนไปตาม limit เนาะนะฮะอย่าไปฝืนมันเยอะนะครับฝืนมันเยอะแล้วเราบรรทุกหนักๆก็อันตรายแต่คันนี้เขาบรรทุกไม่หนักครับก็บรรทุกเบาก็เลยใช้ยางได้เยอะนะฮะใช้ประมาณสักห้าหมื่นได้นะ โอเคก็ฝากให้เพื่อนๆได้ดูกันครับวันนี้นะฮะอย่าลืมหมั่นตรวจตรายางนะครับเดี๋ยวจะให้ดูข้างนี้ ข้างนี้ เพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับ ข้างนี้ก็จะโอเค นะครับซึ่งยางสองข้างเนี่ยเขาต่างกันประมาณแค่ สองพัน กิโลแต่ก็เปลี่ยนข้างนี้ไปก่อนเพราะข้างนี้ก็บวมเหมือนกัน เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้ว แต่ข้างนู้นก็วิ่งครบกำหนดก็บวมอีกเหมือนกันนะฮะเดี๋ยววันนี้จะถ่ายดูว่ามันบวมอย่างไรนะครับ พื้นตรงนี้มันจะเรียบๆนะดูสังเกตหน้ายางดูนะฮะพื้นมันจะเรียบๆฝั่งนี้มันไม่บวมนะครับเห็นไหมฮะมันจะออกแนวเรียบๆแล้วจะให้ดูตรงนี้ตรงที่มันบวมเห็นไหมครับมันจะมีรอยแบบแตกๆเลย รอยแบบมันจะห่างกันเยอะเห็นไหมฮะ นี่หน้ายางมันจะร่องมันจะห่างกันเยอะ เนี่ยถ้าเห็นเลยเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับนี่บวมขึ้นมาเลยเห็นไหมฮะ นี่ ผิดกันเยอะนะครับ ท่านพอจะมองออกไหมครับว่ามันนูนขึ้นมาเห็นไหมฮะเนี่ยระหว่างจุดตรงเนี้ยนะครับร่องน้ำร่องน้ำอันเนี้ยจะนูนขึ้นมาให้เห็นเยอะเลย นะฮะเดี๋ยวผมจะเอาไม้ ให้เพื่อนๆดูกันนะครับเห็นไหมครับว่ามันจะมี ช่องโหว่เยอะเลย นะฮะเห็นไหมฮะ ความนูนของมันเนี่ย มันจะไม่เท่ากันเห็นไหมครับ หน้ายางมันจะผิดไปเลยนะฮะ จากแถวๆนี้แถวๆนี้อ่ะรู้สึกว่ามันจะบวมน้อยหรือว่าอาจจะยังบวมนิดหน่อยนะครับเห็นไหม มันก็ยังลงมาอยู่อย่างนี้ได้ เนี่ยดูอย่างนี้มันไม่น่าเกลียดเกินมันก็ยังโอเคอยู่เห็นนะ เนี่ยอย่างเงี้ยถือว่าปกติเลย เห็นไหมฮะ แล้วดูแล้วดูด้านนี้เลย เห็นไหมครับพอวางไม้ขึ้นไปแล้ว คนละเรื่องเลยครับ ข้างนู้นก็โหว่ข้างนี้ก็โหว่เห็นไหมฮะนี่เลยครับยางบวมฮะ สังเกตให้ดีนะครับยางรถของท่านเวลาท่านใช้งานนะครับ ดูหน้ายางด้วยนะฮะไม่ใช่ว่าจะดูแก้มยางอย่างเดียวนะ อ่าบางทีแก้มยางเนี่ย อาจจะแลดูสวยนะฮะแต่ข้างในเนี่ยเดี๋ยวถอดออกมาเดี๋ยวท่านจะได้เห็นนะครับ ตรงนี้คือจุดบวม โอเค อ่าเดี๋ยวเราลองดูว่า เอาออกมาแล้วมันจะเป็นอย่างไร ตอนนี้เรากำลังจะถอดแล้ว เดี๋ยวเราจะถอดดูว่าที่มันบวมนั้นมันบวมอย่างไร ได้ยางใหม่แล้ว นี่เปลี่ยนใหม่เลย เอ็กซ์ ซี ดี สองสองห้าเจ็ดห้าขอบสิบสี่ ด้านในก็ไม่ปูดนะ ด้านในไม่มีรอยปูดนะฮะ นี่ดู ด้านในไม่มีรอยปูดแต่ด้านนอกปูด อือหือ บวมขึ้นเยอะเลย เปลี่ยนยางมาใหม่นะครับ ยิ่งเพลาเดิมเนี่ยยิ่งกวดน็อตง่ายเลยเราก็ เอาบล็อกของเรานี่แหละนะฮะ มากรวดอีกครั้งหนึ่งโดยการที่ เอาบล็อกสวมเข้าไปเสร็จแล้วก็กดนิดนึงนะครับ อืม กวดน็อตให้แน่นมีห้าตัวก็กวดห้าตัวมีหกตัวก็กวดหกตัวนะครับ นี่เห็นไหมฮะ เราจะได้รู้ว่าช่างเขายิงมาให้แน่นเรียบร้อยแล้ว อย่างน้อยๆมันก็ไม่หลวม อืมโอเค นี่แหละ เรื่องยาง เรื่องล้อรถ เราต้องพยายามหมั่นดูแล รักนะ จุ๊บจุ๊บ bye bye ครับ